ออกมาแบบ
สวยๆครับผมก็เป็นทริปพักผ่อนจริงๆนะครับก็พอดีว่ามีวันหยุดยาวนะครับ อย่างที่บอกไปก็
ภูเก็ต
ไปภูเก็ต
อืม
ไปกับน้องคิมแล้วก็ไปกับเพื่อนๆนะฮะแก๊งเพื่อนๆ
อืม
เดินทาง
4 วันครับ4 วัน
น้ำทะเลหวานไหมคะ
ปกติครับ <laughs> ปกติครับผม
มันมีภาพที่กระโดดมาด้วยกันอะไรประคองประคองมาเป็นไงครับภาพ
เป็นภาพที่จะแกล้งน้องแล้วเขาบังเอิญจับทันพอดีครับผมก็มีกล้องหลายตัวก็ทริปนี้มีกล้องหลายตัวครับผมก็มีคนถ่ายทันพอดีก็เลยเห็นน่ารักดีก็เลยลงครับ
เออ กล้องหมากไปเองหมดเมมไปเยอะไหมฮะ
เยอะมากเยอะมากครับ เพราะว่าหลายคนมีแต่ละคนก็อยากให้ถ่ายรูปให้อะไรอย่างเงี้ย
กับชุดของสาวๆที่ออกมาแบบฮือฮามาก
เต็มที่เต็มที่ครับผมก็จริงๆสาวๆที่ไปด้วยเขาก็ชอบแต่งตัวชอบถ่ายรูปอยู่แล้วแล้วก็เป็นตากล้องให้เท่านั้นเอง
อืม
ช่วงนี้เหมือนทริปหวานต่อเนื่องเลยนะคะหมาก
ครับ
ทริปหวานต่อเนื่องเลยเนาะ
ปกติอยู่แล้วครับ
อืม
ปกติอยู่แล้วหวานปกติอยู่แล้ว
อยู่แล้ว
ชุดคิมก็ดูเซ็กซี่เหมือนกันเนาะ
เออชุดสีส้มสีส้มของคิมอะเออ
อันนี้เป็นก่อนไงเดี๋ยวเราจะมีเซ็กซี่กว่านี้ในหนังสือติดตามรอชมแล้วกันครับ
อืมจริงๆเราห่วงไหมคะแต่งเซ็กซี่ขนาดนี้
ไม่นะครับก็ผมก็ว่ามันสวยดีนะไม่ได้เกินเลย ไม่ได้มีอะไรที่มัน หลุดไปขนาดนั้น ผมว่ามันก็เป็นภาพที่สวยดีแปลกตานานๆที
จริงๆมีสกรีนให้เขาไหม
เรา
ไม่ครับไม่
เออ
ก่อนใส่เรามีแบบ QC ก่อนไหมคะว่าแบบมันโป๊ไปไหมอะไรอย่างงี้
ถามหรือเปล่า
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามก็ไปซื้อด้วยกันนะครับ
อืมจริงๆเราชอบไหมเขาแต่งตัวเซ็กซี่ อยากรู้ว่า
ก็สวยดีก็อย่างที่บอกก็คือนานๆเห็นทีก็แปลกตาดีนะ
ในสายตาเราเขาเซ็กซี่ไหมคะ
ก็เผ็ดขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วกัน <laughs> ครับครับ
แต่แฟชั่นเร็วๆนี้เซ็กซี่กว่านี้อีกเหรอ
เห็นบอกว่าเรามี
ใช่แล้วใช่แล้วเร็วๆนี้ครับเร็วๆนี้
อันนี้มันแฟชั่นเซ็ตคู่หรือเดี่ยว
เซ็ตคู่ครับเซ็ตคู่รอชมรอชม
มันแซ่บขนาดไหน
ถามพี่ใหญ่แล้วกัน
แสดงว่าคือมาออกมา
พี่ใหญ่ถ่าย
ถามพี่ใหญ่แล้วกันเดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดูครับ โอ้โหอาจจะไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นก็เป็น มีความน่ารักปนความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
โชว์ body เราด้วยไหมฮะ
น่าจะต้องมีครับ น่าจะต้องมีบ้าง
หมากโชว์เยอะไหมคะ
<laughs> เดี๋ยวถามพี่ใหญ่อีกทีนะฮะครับผม
จริงๆ limit เราได้แค่ไหน limit เรา
จริงๆที่
ก็จริงๆปกติก็ถอดเสื้อแค่นั้นนะครับแค่นั้น
อย่าง
กางเกงก็ไม่ไหวมั้ง
อย่าง
<laughs> ชุดว่ายน้ำไม่ไหวมั้ง
การวางแนวภาพหรือการโพสท่านี่ได้คุยกับพี่ใหญ่ก่อนล่วงหน้าไหมครับว่าจะต้องเป็นแนวนี้แนวนี้อะไรอย่างเงี้ยหมาก
ยังเลยครับยังเดี๋ยวไปลุ้นเอาหน้างานแล้วกัน
ใจเราอยากได้แบบไหนฮะ
เอาให้มันพอควรแล้วกัน เอาให้มันดูแบบมีความเปลี่ยนแปลงของ body มีความเปลี่ยนแปลงของการถ่ายแบบเล่มอื่นๆอะไรอย่างนี้นะ
แต่
คอนเซ็ปต์ที่ถ่ายคืออะไรมา
เออ
ก็คือจริงๆเป็นการ สถานที่ท่องเที่ยวนะครับผมแล้วก็เสื้อผ้าก็ไม่ได้ว่าบิวอะไรมากมายครับผมก็เดี๋ยวดูจังหวะการโพสต์อีกทีหนึ่ง
อืม แต่ส่วนใหญ่พี่ใหญ่จะเน้นเซ็กซี่ไง
อ่า
ครับผม <laughs> ครับผม
พร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้วครับ อีกไม่กี่วัน
คิดว่าเราเซ็กซี่ไหวไหม
ไม่รู้สิให้คนที่ซื้อไปดูแล้วกัน
เออเออแต่นี่ถ่ายไปยังหมากจริงๆ
ฮะ ยังกำลังจะไปในเร็วๆนี้ฮะ
นี่นะ
ไปมาลดีฟไปมาลดีฟ
แสดงว่าหุ่นเราพร้อมแล้วตอนนี้
ถือว่าโอเคฮะ
เออ
ถือว่าโอเค
ต้อง
ยังต้องฟิตอีกไหมอ่ะ
นี่แหละ <laughs> ก็ต้องทำให้แทนขึ้นครับผมก็ตั้งใจเป็นสิ่งที่ตั้งใจอยู่แล้ว
ยังต้องฟิตหุ่นอีกไหม
ฟิตอยู่เรื่อยๆครับอยู่เรื่อย
อยากให้เป็นแบบว่าเซตเหมือนอินเตอร์นิดนึง
น่าใช่แอบไปดัดผมมาด้วยเนี่ยอาจจะไม่รู้ <laughs> แอบไปดัดผมมาครับผมก็อยากจะเห็นตัวเองในลุคแปลกๆดูครับผมโดนผู้จัดการโดนด่าไปครับผม
เออทรงผมมันมีคนแซวเรื่องทรงผมด้วย เออเป็นคน เดี๋ยวนะ
โดนด่าไปดัดมาทำไม
เออ
นะ
ไม่
อ๋อโอเคชอบครับส่วนตัวเราก็ชอบด้วย
เหมือนคิมเองเขาบอกว่าเป็นคนบ้าด้วย
ป้าหรือเปล่าไม่รู้เนี่ย <laughs> ป้าหรือบ้าก็ไม่รู้ครับ ก็ชอบเปลี่ยนดีแปลกดี
อืม
ครับ
เอาโอเคนะมีอะไรอีกไหม
เห็นเขียนแซวตัวเองว่าแบบไอ้ทริปนี้จะมีเป็น photobook ไหมอะไรอย่างเงี้ย
photobook ทำแน่นอนครับหลังจากที่ คนรอดูมานานทำแน่นอนตอนนี้ก็กำลังติดต่อ บริษัท ติดต่อโรงงานพิมพ์อยู่ถ้าใครมีก็แนะนำมาได้นะครับในจี ครับผม
อันนี้คือภาพทั้งหมดนี่คือหนักค่ะ
ภาพทั้งหมดใช่แล้วใช่แล้วก็อาจจะมีจากกล้องคนอื่นด้วยเพื่อให้มันมีสีสันเป็นภาพคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยถ่ายคนเดียวมันก็ไม่มีภาพคู่ใช่ไหมครับผมแล้วก็จะมีบ้างก็เงินส่วนหนึ่งก็จะไปช่วยทางภูเก็ตนั่นแหละ เป็นการเป็นแผนที่วางไว้อยู่แล้ว
ก็คือทำบุญด้วย
ทำบุญด้วยครับ
จะเป็นรูปเป็นร่างเมื่อไหร่จริงๆที่วางไว้
น่าจะอีกเดือน2เดือนครับเพราะว่าต้องติดต่อแล้วก็ผลิตแล้วรับออเดอร์อะไรเงี้ยก็รอชมแล้วกันสำหรับแฟนคลับ MK นะฮะ
อยู่ในขั้นตอนการติดต่อหรือว่ายังไงคะ
ใช่แล้วก็เนี่ยครับถ้าใครให้ราคาดีก็บอกมานะครับผม
อยาก อยากจะไปทำบุญที่ภูเก็ตนี่เป็นมูลนิธิอะไรยังไง
ใช่ก็ตอนนี้กำลังหาอยู่เกี่ยวกับท้องทะเลเนี่ยแหละเพราะว่าเราไปถ่ายเราไปเที่ยวที่นั่นพอดีนะเราก็ได้ไอเดียมาก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยากจะช่วยทุกๆทางอยู่แล้วครับ
คือตั้งใจว่าเป็นทุกปีนะโปรเจกต์นี้อย่างเงี้ยแบบนี้
อยากจะให้มีทุกปีอยากจะให้มีทุกปีครับผมก็แล้วแต่แฟนคลับ จนกว่าจะเบื่อแล้วกัน <laughs> ครับ
โอเคนะโอเคครับ
ขอบคุณมากครับ